สวัสดีค่ะ พี่นิกกี้ฉันธนิศรีมวรางกูลนะคะ วันนี้ค่ะพี่นิกกี้ในฐานะทีมงานของ Thai Blood Cancer Supporter นะคะ ก็ขอมาส่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังเผชิญหน้าอยู่กับการดูแลรักษานะคะ ตอนนี้ค่ะพี่นิกกี้เองมาในฐานะนักจิตวิทยาการปรึกษานะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆท่านนะคะ มาสร้างเสริมกำลังใจไปด้วยกันนะคะ การส่งพลังงานหรือว่าการส่งกำลังใจ ถือว่าเป็นหนึ่งในการดูแลรักษานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีประเด็นไหนๆประเด็นใดๆนะคะ ที่ทุกๆท่านเนี่ยอยากจะติดต่อเข้ามาเพื่อพูดคุยกันนะคะ ที่จะดูแลให้การรักษาหรือว่าการดูแลกายใจเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็สามารถติดต่อเข้ามาทาง Thai Blood Cancer Supporter ได้นะคะพี่นิกกี้ก็จะประจำแล้วก็เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลสุขภาพใจให้กับทุกๆท่านค่ะ ก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ให้ทุกๆท่านหายมีความสุขแล้วก็ดูแลตัวเองแล้วก็คนที่เรารักต่อไปได้ค่ะ รักนะคะทุกคน